ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ผู้บริหาร นายธีรศักดิ์ พฤกษาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อทอง ข้อมูลสถานศึกษาโรงเรียนบ้านบ่อทอง ตั้งอยู่หมู่ เจ็ด ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนระดับชั้น อนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ด้านที่หนึ่ง บริบทของสถานศึกษาหรือชุมชน โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีป้ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดการแหล่งเรียนรู้หรือศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนศีลห้า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในสถานศึกษาหรือชุมชน โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีพื้นที่ภายในสถานศึกษาหรือชุมชนโดยรอบสะอาดปลอดภัย น่าอยู่ น่าอาศัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านที่สอง ด้านบุคคล บุคลากรในโรงเรียนบ้านบ่อทอง ประพฤติปฏิบัติตน ตามหลักศีลห้า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดกิจกรรมย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลตัวอย่างหรือครอบครัวตัวอย่าง โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริม สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ โรงเรียนบ้านบ่อทองมีการรวมกลุ่มหรือส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ภายในสถานศึกษา พุทธศาสนิกชนของโรงเรียนบ้านบ่อทองและหมู่บ้านเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าครบทุกคน ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านบ่อทองหรือชุมชนมีการบริหารงานจัดแบบบวร บ้านวัดโรงเรียน โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการมอบหมายงานหรือความรับผิดชอบในการดำเนินงานโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดกิจกรรมรณรงค์แต่งกาย ด้วยผ้าไทยพื้นบ้านหรือผ้าไทยท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดกิจกรรมทำบุญ ตักบาตรทุกวันพระหรือทุกเดือนหรือตามโอกาสอันสมควร โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ ปลูกฝังเพื่อลดละเลิก และปลอดจากอบายมุข โดยใช้วิธีการต่างๆ โรงเรียนบ้านบ่อทอง นำภัตตาหารไปถวายพระ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือทุกวันพระหรือตามโอกาสอันสมควร โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่หรือเรียนรู้ และเป็นผู้นำทางศาสนพิธี ด้านที่สี่ ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอนหรือสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีสวนครัว สวนผัก รั้วกินได้ รั้วดมได้ มั่นคงแข็งแรง สวยงาม โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงโรงเรียนบ้านบ่อทอง